อะไรวะ
มันไม่งั้นมันก็ไม่ลุ้นดิวะโหนิดนึงเนาะ
อะไร แฮ่ ได้
น่ารักอ่ะ
โอเค เคลื่อนที่
มาเรื่องมีอะไร
เยอะกีฬาเว้ย
นี่ได้
อย่าลีลาดิตื่นเต้น
ลุ้นไหม
อะไรเลยไม่ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยฮัลโหล เราจะบอกว่า อิมี่
เราจะบอกว่า
โอ๊ย ผักส่งมาให้ดูด้วยนะ ตื่นเต้นอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เหลืออีกใบหนึ่ง
โอ๊ย
เห็นอยู่เฮ้ยยังมีอีกนะเนี่ย
อีกเยอะเลยอ่ะ
ยังมีอีกยังมีอีกก่อนจะถึงหน้านั้นอ่ะ
มีความสุขมากๆเห็นละ ล้อเล่นอะไรล่ะเรื่องจริงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกพี่นะเดี๋ยวพี่มา
ถือไว้นี้ไว้นี้
เจ้าของ
ถือไว้ถือไว้
โอ๊ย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 
โอเค1 2 3ไป
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
น่ารักอ่ะ
Happy birthday,
มาก
happy birthday, happy birthday to you.
มันเกิดเป็นเหรอ
ค่ะ
อ๋อ Happy birthday ลูก
Happy birthday to you.
Happy birthday.
จะหาของเป็นหญิง
อ๋อ Happy birthday เบนโอ้น่ารักจัง
รีบ เลยนะ เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
ดูปลื้มได้อยู่นอกบ้านเลยเนี่ย
ยังย้ำอยู่ระวังอ้วนนะ
เออดีจังเลย
Happy birthday นะจ๊ะ
ข้างหลังมีข้างหลังนี่
I don't want to close my eyes.
Happy birthday เป็นหญิง
Yeah yeah yeah
บอกมือให้เขาเลย
yeah.
นี่
มีความสุขมากๆนะเธอขอให้มีความสุขทั้งวันอ่ะ
ขอให้มีความสุขทุกวันทั้งวัน happy สุดๆกับทุกอย่างที่ทำเจอแต่เรื่องดีๆคนดีๆสวยวันสวยคืนรักโมมากเอ้ย
อ๋อ ใครพูดอ่ะรักหมด
รักเรา
ไอ
ถึงเรามากๆนะเดี๋ยวเจอกันหัวใจ
เจอกัน
นั่นคือใครแบบใครเป็นโบสบอกไปแล้วน่าจะแพลว
ไอ้แพลวค่ะ
แพลวแพลว
ขอบคุณมาก น่ารักอ่ะ
น่ารัก ปลื้ม
โอ๊ยเขินน่าจะทาย
ปลื้มนะ
รักเรามากๆหรอ ไม่ใช่แล้ว
เรา
นี่ก็ชมนะ ไม่ใช่บอกรักเรามากๆ แกงชุดน่ารักจัง
สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
แกง แกงเราคิดถึงแกงทุกคนเลยนะ
นี่น้ำตาไหล
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะแกงเราคิดถึงแกงทุกคนเลยนะ
ไปเลยทำส่งก่อน
เขินอ่ะ เย้ ฮัลโหลแกง
โอ้ยซึ้ง
ยัง
Happy birthday นะ
อีพี่บอสหอนทำไม นั่นไง
น่ารักอ่ะ
เหมือนมากเลยอ่ะโบ๊ท คาดหวังเลย มา
สองสอง
เฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้เร็ว
อะไร
พี่เขาแกล้งปิดไฟ
กลัวนี่หว่า
หมาหอนหมาหอน
อะไรวะผู้ชายบ้านนี้ อะไรวะ
มันจิกพี่เหมือนมันจะฆ่าพี่อะไรอุ้ย แค่ปิดไฟชิวๆพี่ ไป
อะไร
เปิดเพลง เปิดเพลงสิ
อยากให้มีไฟแล้วมีเค้กเดิน
อ๋อใครมือถือเข้ามา
ไม่รู้จะกินเค้ก
ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วจริงไปเปิดเพลง
จะมี
มีเค้กด้วยเหรอ
เร็วจะได้นอน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีเจ้าภาพเป่า
มา
จะได้กินเค้กอีก
รอบสุดท้าย
อ๋อซ้อมเพลงดีโอเคจบ
เอาไปซ้อมกันพี่
มาแล้ว
one two three
เขินนะ อวยพรให้น้องเบนซ์หน่อยแล้ว
ขอให้หนูเบนมีความสุขมากๆเดี๋ยวจะพากินอยู่แค่กี่วันนะเหลือกี่วันนะแก
วันเดียวละ
เหลือแค่วันเดียวต้องลดความอ้วนแล้วนะเพื่อนๆเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วง
เอาขึ้นมาขึ้นมาเฟรมเดียวกันหน่อย
จ้า birthday girl นะคะ สวยๆแล้วนี่ชุดอะไรนะ
โอ้ยหน้ามันหมดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่อยู่ในบ้านได้เนี่ย
เอาเราเต้นตามเขาเลย คาราบาว ไป
พอแล้วถ่ายอะไรเนี่ย
ใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนรัก
ที่อยู่ในสายไฟ อุ้ยพ่อจะนอนเปล่าพ่อไม่นอน
พูดอะไรพอวัยรุ่น
ในนั้นจะทำตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา
อะไรนะ
เกาหลีอ่ะ
อ๋อตอนนี้เหรอจำไม่ได้แล้ว
โอ้ย
หาวก็ซูมแล้ว พอแล้ว
บอกกับใจว่าในสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
คาราบาวเข้ามา เยอะอีกแล้ว อะไร ใคร